ถึงไทยแค่ไม่นาน แอนโทเนีย โพซิ้ว ปังทะลุจักรวาลกับค่าตัวที่พุ่งสู่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน รองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม อย่าง แอนโทเนีย โพซิ้ว ควงคุณแม่มาเปิดใจที่แรกหลังคว้าตำแหน่ง พร้อมเคลียร์ทุกประเด็นที่ยังไม่เคยพูดที่ไหน เปิดโมเมนต์แม่ลูกสุดน่ารักในรายการคุยแซ่บโชว์ แบกความหวังของประเทศ แอนโทเนีย ไม่หนักค่ะ เพราะแอนรู้ว่าทุกคน support และส่งแรงบันดาลใจให้แอนค่ะ ต้องขอบคุณแฟนๆ มันทำให้แอนลุกขึ้นมาทุกวันต้องสู้เพื่อชาติค่ะ แฟนคลับไปรอจนสนามบินแตก แอนโทเนีย เป็น feeling ที่แอนพูดกับตัวเองมาตลอดอยากรู้สึกแบบนี้บ้าง ตอนที่เราติดตาม Miss Universe Thailand แล้วในที่สุดก็ได้รู้สึกแล้วน้ำตาจะไหล มันอบอุ่นมากๆ เหมือนเราอยู่บ้านกับทุกคนที่เรารัก คนทั้งประเทศฟันธงว่ามงที่สามมาแน่ แอนโทเนีย เป็น feeling ที่ทำให้แอนภูมิใจมากๆที่ทุกคนเห็นความสามารถของแอนเห็นเป็นมงสามของประเทศไทยแอนทำให้ดีที่สุดทุกวันอยู่แล้ว เรื่องการไหว้เรื่องชุดอยากเอาไปโชว์ ประกวดเสร็จแล้วได้ดูบ้างไหมพี่น้องชาวไทยเชียร์ขนาดไหน แอนโทเนีย เห็นคร่าวๆค่ะ ความรู้สึกที่ทุกคนมีในวิดีโอมันคือความรู้สึกที่อยู่ในใจแอนจริงๆ แต่เราต้อง keep look เราไม่เคยคิดว่าจะมี support และแรงบันดาลใจเยอะขนาดนี้จริงๆค่ะ แอนรู้ว่าทุกคนมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่มันสามารถเอามารวมกันได้เพื่อที่จะเชียร์ไทยแลนด์ ทุกคนร่วมมือกันเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆค่ะ ตอนนี้ค่าตัวพุ่งไปถึง ยี่สิบเอ็ด ล้าน แอนโทเนีย ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะ ประมาณค่ะ หวังว่าจะขึ้นอย่างเดียว ยิ้ม ตอนประกาศผลไม่ใช่เราความรู้สึกเป็นยังไง แอนโทเนีย มันเหมือนตอนเรามีความหวังใจเราลุ้นเพื่อที่จะได้ถึงความฝันของเรา อยู่ดีๆ มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นใจเราก็จะ drop ใน moment นั้นคือทั้งตัวอยากละลายกับพื้นเลย แอนไม่เคยคิดว่าการที่เรามาเป็นนางงามจะเปรียบเทียบความสวยจากภายนอก การที่เรามายืนจุดนี้แล้วมันมากกว่าความสวยภายนอก มันจากความสามารถและความสวยจากภายใน ตอนที่จับมือกับมิสนิการากัวแอนไม่ได้คิดว่าเราสวยกว่า แอนคิดว่าที่เขาตัดสินใจจริงๆมันรวมๆกันหลายอย่างเขาไม่ได้หาผู้หญิงที่สวยที่สุด เขาหาคนที่เหมาะกับองค์กรเขาในตอนนั้นที่สุด ชุดประจำชาติฮือฮามากเหมือนองค์พระแม่ธรณีมาลงเราจริงๆ แอนโทเนีย แอนอยากถามทุกคนว่าการที่องค์ลงมันเป็นความรู้สึกแบบไหนคะ ชุดประจำชาติเป็นตอนที่แอนตื่นเต้นที่สุดมากกว่า prelim มากกว่า final เพราะแอนรู้ว่าตรงนี้มันเป็น moment ที่เราโชว์เพื่อคนไทย โชว์ให้ทั้งโลกเห็นว่านี่คือความเป็นคนไทย ทำไมถึงเลือกชุดพระแม่ธรณี แอนโทเนีย มันมีหลายมุมมอง ถ้าเราคิดถึงเรื่องเวทีเรื่องไฟที่มีการสะท้อนแสงให้ว้าวจริงๆ อีกอย่างคือพระแม่ธรณีเข้าฝันแม่ปุ้ย พระแม่ธรณีบอกแม่ปุ้ยว่าต้องเลือกชุดนี้ แม่ปุ้ย ไม่รู้ว่าเขาเลือกชุดประจำชาติ นอนแล้วฝันฝันรุ่งสาง เป็นองค์พระแม่ธรณีมาอวยพรอะไรไม่รู้ เราก็ร้องไห้ใหญ่เลยสะดุ้งตื่นมาดูนาฬิกาตีห้า อดใจโทรหาผู้จัดการบอกเราต้องไปบวงสรวงสักการะท่านและคิดว่าต้องเป็นชุดนี้แล้วแหละ ไม่รู้เลยว่าเขาเลือกชุดนี้กันในวันนั้น แอนโทเนีย ตอนแอนใส่ fitting ชุดชุดมันเหมือนส่งพลังอีกแบบหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับอีกเก้าชุด มากกว่าการเป็นคนไทยพระแม่ธรณีเหมือนเป็นของทุกคนที่นับถือศาสนาพุทธ แอนเป็นตัวแทนคนในเอเชียหรือใครที่นับถือศาสนาพุทธ และมี story ที่ดีมากๆ วางอนาคตยังไง แอนโทเนีย การที่ผู้หญิงสร้างรายได้ให้ตัวเอง ความมั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือหาเงินมาให้ตัวเอง แอนอยากมาโฟกัสในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของวัฒนธรรมไทย อาหารเห็นว่ารัฐบาลอยากมาร่วมมือในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ อยากเป็นแรงบันดาลใจ ของผู้หญิงที่ตามความฝันทำอะไรก็ได้เหมือนแอนไปประกวดคิดว่าจะชนะแต่ไม่ชนะ แต่แอนก็พยายามผลักตัวเองทุกวันทำให้ดีที่สุด ไม่ได้ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายอย่างที่เราทำได้อยู่ ในที่สุดในชีวิตของเราเรามีเพียงตัวเองและคนข้างๆที่รักเราถ้าเรากล้าที่จะทำอะไร กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะเอาก้าวแรกไปถึงจุดหมายของเรา ไม่มีใครหยุดเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ หลายคนยังไม่ move on แอนโทเนีย มันไม่มีเหตุผลที่เราจะอยู่ในอดีต เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้เรา strong ในอนาคต คุณแม่ไปรับที่สนามบิน คุณแม่นี ไปค่ะ เห็นคนที่สนามบินเยอะมาก น้ำตาไหลไม่คิดไม่ฝันคนเอ่ยชื่อลูกสาวเรา ตอนประกาศผลแม่รู้สึกยังไง คุณแม่นี ตอนนั้นหูไม่ได้ยินเลยค่ะ จับมือกับคุณพ่อ มีคนไทยบูลลี่ลูกเรา คุณแม่นี อ่านค่ะ เจ็บมีหลายคำ แต่เราก็ต้อง move on สิ่งไหนที่เขียนมากลับไปถึงตัวเขาแล้วกัน ย้อนกลับไปมีคนตั้งกลุ่มบูลลี่ แอนโทเนีย มันไม่ควรเป็นอะไรที่ปกติดราไม่ควรตัดสินคนที่เราไม่เข้าใจหรือเราไม่ชอบ เพราะมนุษย์แต่ละคนในโลกใบนี้ไม่เหมือนกัน ทำไมต้องเอาเวลาของเราไปติด การที่บูลลี่มันมาจากภายในแล้วเขาไม่มีการระบายออกมา ไม่ชอบแอนไม่เป็นไร เพราะแอนรู้ยังมีอีกหลายคนที่รักแอนและผลักแอนไปถึงจุดเป้าหมายของแอน เหมือน strong แต่ sensitive มาก คุณแม่นี ใช่ค่ะ เล็กๆน้อยๆก็น้ำตาไหลถ้าที่สุดจะเป็นเรื่องสัตว์ แอนบอกแม่ไหมว่าอยากเป็นนางงาม คุณแม่นี เขาไม่เคยพูดเลยค่ะ ตอนนั้นอยู่เดนมาร์กเขาบอกจะไปประกวดเวทีนางงามหนึ่งนะ เขาบอกเขาจะลองเราก็บอกลองดูลูก คุณแม่อยากให้เป็นหมอหรือเป็นครู คุณแม่นี หมอต่างจังหวัดขาดแคลน แอนโทเนีย หนูชอบเด็กแต่ passion สำหรับเด็กไม่มี อยากรับกลับเมืองไทยเพราะอยากกินอาหารฝีมือแม่ แอนโทเนีย ที่ไปคือหนูบอกทีมงานไม่มีอาหารอะไรดีกว่าที่บ้านแล้ว สยบสงครามนางงามระหว่างฟิลิปปินส์กับไทยกลายเป็นคู่จิ้น แอนโทเนีย นางงามทุกคนรักกันหมดเลย มีแค่แฟนนางงามที่ชอบตีกันเรามาถ่ายคู่กัน แต่แฟนแต่ละประเทศชอบตีกันเราถ่ายรูปให้เขาดูว่าเราไม่ได้เกลียดกัน เราเป็นเพื่อนกัน มิเชลเป็น daddy แฟนนางงามจัดมาเอง มีโอกาสมิเชลกับแอนร่วมงานกันไหม แอนโทเนีย แน่นอนค่ะ แอนพูดกับมิเชลมีอะไรเรียกได้เลยนะ เดี๋ยวแอนขึ้นเครื่องบินไปหาเลย แฟนตัวจริงว่าไงเรามีคู่จิ้น แอนโทเนีย เขาบอกว่าอย่าลืมฉันแล้วกันนะ เขาดีใจขนาดไหนตอนวันประกวด แอนโทเนีย เขาดูกับเพื่อนตอนนั้นอยู่เกาหลีไปแข่งเขาบอกว่าตอนที่แอนแข่งอยู่เขาร้องไห้ ภูมิใจมากๆที่มาถึงจุดนี้เขาอยู่กับแอนตั้งแต่ก่อนแอนเข้าประกวด เขาเห็นความพัฒนาของแอน เห็นตอนที่ร้องไห้ตอนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเขาอยู่ข้างๆแอนคอยผลักดันแอนเขาภูมิใจ คุณแม่เคยเจอแฟนน้องหรือยัง คุณแม่นี เคยเจอค่ะ เขาโอเคค่ะ